สวัสดีครับ ผมนายเปียพลเพลงเราปวสชั้นหนึ่งเลขที่หกครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับแบตเตอรี่ low volt ครับ
เอเวอเรจค่าเฉลี่ย
อันนี้เป็นแบตเตอรี่รุ่น จี เอส Extra หนึ่งร้อยยี่สิบ อาร์ Plus Hybrid Sport โมเดล แปดสิบ ดี สามสิบเอ็ด อาร์ แบตเตอรี่ ไฮบริดควรเติมน้ำกลั่นทุกๆสองเดือน ขนาด สิบสอง โวลต์ แปดสิบ แอมป์ ห้าร้อยเก้าสิบห้า ซี ซี เอ เครื่องยนต์
มอสก็คือ temp เหมือนกันก็คือ
N C R C สิบห้า แผ่นธาตุ
มอส temp
ใช้กับเครื่อง ห้า ซี ซี กับ สาม ซี ซี
รู้
รหัสของคือ เจ ไอ เอส มกประเทศญี่ปุ่น ดี เอ็น มก
ห้า
กลุ่มประเทศยุโรป รหัส ดี ศูนย์ สามหนึ่ง อาร์ ย่อมาจาก แปดสิบคือ
ขอโทษครับ
แบตเตอรี่ D ความกว้าง สิบแปดถึง สิบเจ็ด เซนถึง สิบแปด เซน สามสิบเอ็ด หมายถึงความยาว สามสิบเอ็ด เซน
เช็คชื่อเช็คชื่อ
โดยหัน
เช็คชื่อครับทุกคนครับ
ขั้วลบเข้าหาตัวขั้วบวก
หัวหน้าชื่อหัวหน้า
จะอยู่ขวามือขั้วลบเข้าหาตัวบวกก็อยู่ส่วนประกอบของแบตเตอรี่ในรถยนต์นะครับ หนึ่ง จะมีแผ่นธาตุ มีสองประเภทคือแผ่นธาตุบวกทำมาจากตะกั่วไดออกไซด์ และแผ่นธาตุลบทำจากตะกั่วทำหน้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้าเมื่อเกิดปฏิกิริยากรดกับแบต สองแผ่นกั้น เป็นวัสดุพลาสติก สาม กรดแบตเตอรี่ เป็นสารละลายกรดซัลฟูริก เอช ทู เอส โอ โฟร์ และน้ำ เอช โอ ทู ที่ช่วยให้ปฏิกิริยาเคมีระหว่างแผ่นธาตุกับกรดแบตเตอรี่เกิดขึ้นขั้วแบตเตอรี่ เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างแบตเตอรี่กับระบบไฟฟ้าของแบตเตอรี่ อันนี้เป็นจุกแบตเตอรี่ เป็นจุกช่วยระบายก๊าซที่เกิดจากปฏิกิริยาในเคมี ฝา ฝาปิด เป็นฝาที่ปิดบล็อกเปลือกแบตเตอรี่ เพื่อป้องกันการรั่วซึมของกรดแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ จี เอส มีทั้งหมด หก เซลล์ ต่อแบบอนุกรม การต่อ ต่อขั้วบวกของเซลล์แบตเตอรี่แต่ละเซลล์เข้ากับขั้วลบของเซลล์ถัดไป ผลลัพธ์แรงดันจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนเซลล์ที่ต่อ ข้อควรระวัง ควรใช้เซลล์ที่มีความจุเท่ากันเมื่อต่อแบบอนุกรมเพื่อป้องกันการชาร์จมากเกินไป และคายประจุเร็ว การดูแลรักษานะครับ หมั่นดูน้ำกลั่นอย่างน้อยทุกๆสามเดือนต่อหนึ่งครั้งในการเติม หากเติมจนล้น
แรงดันโวลต์สูงสุดว่าแรง
ถ้าจอดทิ้งไว้นานเกินเดือน
ว่าแรงดันโวลต์ต่ำสุด
ควรหมั่นสตาร์ททุกเดือนอาทิตย์
โวลต์เฉลี่ย
ควรหมั่นสตาร์ททุกอาทิตย์
ความแตกต่าง
ขจัดคราบขี้เกลือที่ขั้ว ออกโดยใช้น้ำร้อนล้าง เช็คไดชาร์จ ระหว่างเปลี่ยนแบตเตอรี่ทุกครั้ง
หนึ่ง
ค่าไดชาร์จที่ดี
เฉลี่ย
ควรอยู่ที่ สิบสี่ โวลต์ บวกลบ
จำนวนอุณหภูมิ
สอง โวลต์ ตรวจสอบ
จำนวนอุณหภูมิ
สายพานไดชาร์จ และห้องเครื่องในให้อยู่สภาพสมบูรณ์
ที่หนึ่งอุณหภูมินี้นี้
ขอบคุณครับ